ไปไหนครับ
ไปชัยนาทค่ะ
ไปชัยนาทไปทำอะไรชัยนาทนะครับ
ไปบ้านแม่บ้านพ่อค่ะ
อุ้ยพ่อแม่ใครครับ
พ่อแม่แฟนค่ะ
พ่อแม่แพรวด้วย
แต่ตอนนี้เป็นพ่อแม่แพรวแล้วค่ะ
<laughs> อ่ะแล้วตำนานคนอีสานไม่ไปหรอวันนี้มันจะทันเหรอเนี่ย
ไป ไป
มันจะทันเหรอ
ทันไปแป๊บเดียวไปทำธุระแป๊บเดียวแล้วก็กลับมาตอนเย็นเจอกันที่ร้านตำนานคนอีสานพระรามสาม
โอเคครับ ขับเลยนะ
ไปแล้วนะคะ
วันนี้ขอนั่งครับ
ไปแล้วนะ ไปคนเดียว
เอาแล้วซันนะ
ทันไม่ต้องไป
ไม่ได้
เอามาบ้านแพรว
ไม่ได้ไม่ได้ ตอนแรกอ่ะเขาอยากร้องเพลงจีบเธอเขาร้องไม่ค่อยได้
เพลงไหนอะ
อยากบอกว่าให้หลงอีลานางเอ๋ยเป็นเกือบตายขันจะบอกมีไผก็อยากให้เจ้ามาเคียงกาย
แล้วทำไมไม่ลอง
อายหากเจ้าเดินนางเอ๋ยมักเจ้าบักคักบอกเลยว่าอยากลองฮักคนดีอกหักกี่ทีก็ยอม อยากสิขอได้บอกขอเจ้าคนนี้มาเป็นแฟนไปแล้ว
แล้วทำไมไม่ลอง
ไปแล้วนี่
ทุกคนค่ะ ใครที่ใช้ลิปพราวอยู่ค่ะ คอมเมนต์มาหน่อยได้ไหมคะ อันนี้เบอร์สองไม่ทาเบอร์สี่มาแล้วก็แตะได้เบอร์สองเพิ่ม
พาไปชัยนาท อุ้ย
มัน ก็จะมีความละมุนเพิ่มขึ้นนะคะ
ถ้าจะดูคำว่าวงสะท้อนสองเธอ
เห็นไหมทุกคน อย่ามาโม้ซันวงสะทอน
ซ้ายมืออ่ะ
อืม
เป็นไง
ไหน
นี่
นี่เหรอบ้านซัน
ใช่เป็นบริษัทฉัน
โอ้ย มันเป็นซูสัน ใครอยากได้ลิปพราว matte lip นะคะที่เบาบางสบายปากและอีกอย่างคือ ไม่ติด จุบไม่ติดนะคะ นี่เลยค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะซื้อได้เลยนะคะใครที่อยากได้ พิมพ์สนใจได้เลยใต้คลิปนี้นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นสุดพิเศษเลยนะคะ ที่รัก
ครับ
เลือกลิปช่วยหน่อย
ไม่กี่สีอะ
สองตอนนี้ถือมาสอง
ถ้าสองสีนี้ใช่ไหมเขาว่าเบอร์สองสีแดง
เขาว่าเบอร์สี่ก็สวยนะ
อ่านั้นเลือกสีที่เธอชอบก็ได้ครับ
มันก็ชอบทั้งสองแต่เขาอยากให้เธอเลือกเข้าใจปะ
นั่นเขาเลือกเบอร์สอง
แต่ก็เสียดายเบอร์สี่เบอร์สี่มันก็สวยอะ
ทาสองสีเลยเธอ
ไม่ได้บอกให้เลือกหนึ่งสีไง
เขาเลือกเบอร์สองครับ
ก็มันมันก็สวยแต่ แต่ก็อยากทาเบอร์สี่อ่ะ
งั้นทาผสม
ไม่ได้ผสมอะไรบอกให้เลือกมาหนึ่งสีไง
เขาเลือกเบอร์สอง
ก็เสียดายเบอร์สี่อ่ะ
เธอ เขาไปเข้าห้องน้ำแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยกลับมาเลือกใหม่เธออยู่คนเดียวแป๊บเขาปวดท้องพอดี
หาเรื่องไหมเนี่ยหาเรื่อง
ไม่ไม่ไม่ได้หาเรื่อง
หาเรื่อง
<coughs> ไม่หาเรื่องหาเรื่องไหนแล้ว
จะมาปวดท้องอะไรอยู่ดี
มันกินดีท็อกไปเมื่อคืนยังไม่ได้เลย ไม่หาเรื่องอะไรเธอ
หาเรื่อง
ไม่ไม่ไม่ปวดท้องพอดีเลย
ก็บอกให้เลือกมาหนึ่งสีหนึ่งสี
ก็เลือกเบอร์สอง อืมโอ้ย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะน้องเพลงถึง กรุงเทพแล้วนะคะมาหอดตั้งแต่ช่วงตีสอง นะคะตีหนึ่งตีสองเนี่ยนะคะหอดกลับมาจากบ้านจากงานวันเกิดเรียบร้อยนะคะ วันนี้เจอกันที่ตำนานคนอีสาน มวลแน่นอนนะคะ กับทีมงานแพรวพราวแสงทองเต็มวงนะคะ มาพอกันได้จากมื้อนี้ที่ตำนานคนอีสานค่ะ
วันนี้มันพลิกโตฉันจับนอนลงกดไปอย่างสิเลยฉันก็น้อยๆตะกี้จอยแห้งน้อยๆหนักหาสิบหกหาสิบเจ็ดหนึ่ง มันจับหำฉันเลยแบบ
<laughs> มันวางในบัตร
จ้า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  จ้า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 หาตำรวจ
ตำนานเล่านะคะเรื่องเล่าของศิลดานะคะ
ใช่โชคโชน
ไปอยู่ใส่มากกว่าตะกี้
หลาย มูเก่าสิเห็นได้เนี่ยซึ่งเป็น
เออ
ซึ่งเคยไปอยู่นอกน้ำการ
มันไปอยู่เมืองนอก
หลาย
ไปขายกี่
โอ้ย
เออบอก
ขายขนมปัง
เออ
ได้ผัวได้ผัวบังขายโรตี
บอกฟังแน่จักเรื่องที่มันพาห้า
เมาก็ได้แม่มันชัดเจน
อ๋อก็สิเป็นอย่างเนาะมาอดีตของเราคนเราทุกคนมีอดีต
ใช่ไหม
ฉันน่ะตะกี้คือกัน ฉันอายุสิบสามสิบสี่ปี
คนสวย
ฉันน่ะตั้งใจว่าสิ
พอไปครับอาจารย์
ตั้งใจว่าสิมาเอาผัวฝรั่งอยู่พัทยาตะกี้ บ้านตั้งใจว่าสิมาเอาผัวฝรั่งเพราะว่าอยากให้ครอบครัวสบายเนาะ บ้านมาหอดฝรั่งมันมักเด้แต่เฮ้ยเด็กน้อยบริสุทธิ์นี่มันมาก
เออ เออ
ตะกี้บ่ฮั่นได้เก่งเนาะ มันก็ออกไป มันบอกว่าสิเอาไปอาทิตย์หนึ่งถ้าฉันถือใจอ่ะฉันนั่นฉันไปอยู่กับอาฉันเนาะแต่ฉันถือใจอันฉันสิเอาหลานเธออันนั้นแบบว่าฉันสิเลี้ยงดูส่งเสียหลานเธอสินะ
เอาจอแค่ไปดิแม่
แมนฉันก็ไป ไปไปห้องมันเนาะ บ้าน แนวบอกเคยตอนนั้นบ่ฮั่นได้เคยผ่านผู้ชายมาเลย บ้านไปหอดห้อง ฝรั่งกระถอดผ้าออกเห็นของฝรั่งมันใหญ่ ฉันก็แล่นโดดขึ้นเตียงไม่ไม่ไม่ใช่ไหมฉันแทงบอกภาษาบ่เป็นเนาะบาดมันก็ย่างโค้งมาทั้งนี้ฉันกระโดดขึ้นเตียงโดดลงฟังพุ่น เวียนกันอยู่หันประมาณเกือบยี่สิบนาที ฉันว่าฉันบ่ยอมนะฉันย่านฉันบ่เคยมันก็เลยบอกว่ามันบ่เจ็บดอกประมาณว่ามันบ่เจ็บดอกนี่สินะ
ฉันอ่ะอยู่เกาหลีอีกเช่นนึงอะไรฟัง อยู่เกาหลีนี่ ไปนวดร้านเป็นเขาเป็นเจ้าของร้านเป็นคนอย่างได้ผัวญี่ปุ่นอยู่เกาหลี มาที่นี่เขาไปนวดนวดเขาไปนวดไปเฮ็ดงานนวดเด้เป็นอยู่เกาหลีกับเฮ็ดงานนวดได้แม่
เออ
แต่ว่าเขาก็สิว่าเป็นดาราในนี้ไปทั่วกับบ้านแล้วแต่เขา แต่ว่าอยู่เกาหลีนี่ไปเฮ็ดงานนวด ลูกค้าเกาหลีนี่เหี้ยมาก อุ้ยห้องผู้ว่าเขาแรงแต่ แต่คนเกาหลีมันเหี้ยจริงๆมันจะเป็นที่แบบว่าแต่ว่าเราคนไทยเราสู้กับเขาได้เกาหลีก็คือแบบ ที่ไปทำงานมาน่ะคือเราสามารถมาเถียงเขาได้วันนี้ลูกค้ากับพวกเราจะเป็นกระเทย กับนวด วันนี้ก็นวดนวดลูกค้ามันก็รอรอจนดาราเลยรอคือดาราแห้ง นวดไปนวดไปวันนี้มันก็ว่า ฉันชอบใจเธอฉันมักเธอมือนี่พาเธอไปกินข้าวอย่างเงี้ยก็นวดไปนวดไปวันที่นี่ เธอไม่ลูกไปมันก็ถามฉันฉันก็บอกแล้วใส่สีฉันก็เอ้าแปลกๆเออแต่ว่าแต่ว่าที่ไปทำงานที่ไหนก็ไม่มีใครรู้ว่าเป็นกระเทยเลยผู้ชายก็ไม่รู้ประเทศตั้งประเทศยังก็ไม่รู้ปะนี่ นวดไปนวดมาปะนี่ผู้ชายรอเนาะกระเทยกับหีฟู เมาร้อนกับหีฟูปะนี่ก็นวดไปกับห้องกับฟูปะนี่นวดนวดไปนวดไปพี่ มันก็สิมันก็สิ ผู้ชายมันก็สิขึ้นสิยังแล้วเนาะ มาถึงมันก็เศร้ามันสิไปดากใบหีห้องสินะมันเผยว่าถือมันแม่นหีแบบที่นี่เมื่อกี้มันท่านไม่มีหีเนาะ จับถือปืนผู้ชายกับเออตกใจมันเอะใจมันบ่พอใจมาดิล็อกแขนทำไมเลย ไม่ได้ล็อกแขนทำไมมาที่นี่ ฉันก็ขัดขืนมันบัวเกาหลีมันหูอะไรมันเห็นใจตำรวจบ่วันนี้มันก็ฉันก็ห้องวันนี้มูกับอะไรมาเบิ้งมาที่นี่มันก็บ่ยอมมันก็ให้ฉันเข้ามาอีกมันก็ถามฉันว่าอีนั่นเป็นจังไหนอีนั่นเป็นไผอีนั่นจากหูเอาอีนั่นเข้ามาเข้ามาปุ๊บมันก็ดังมาอีกนวดนวดอีก ตอนแรกวันนี้ก็เลยแล้วไปมันก็บ่ได้เอะใจหูก็เลยซื้อชั่วโมงอีกนวดอีกชั่วโมงนึงนวดอีกปุ๊บนวดไปอีกนวดไปอีกปุ๊บ วันนี้มันพลิกโตฉันจับนอนลงกดแบงสิเลยฉันก็น้อยๆตะกี้จอยแห้งน้อยๆหนักหาสิบหกหาสิบเจ็ดนึง มันจับหำฉันเลยแบบ
<laughs> มันวางไหนก่อน
จ้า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  จ้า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  จ้าหาตำรวจ อันนี้ก็ต้องหาตำรวจเลย ฉันก็เล่นออกไปอยู่ข้างนอกหนาวหนาวเกาหลีแห่งหนาวลบหาลบหกองศาหนาวฉันก็แล่นหนีวันนี้เขาก็แล่นน้ำหาฉันอ้อมล้าน มันก็โทรหาตำรวจมันลงกันมาเต็มเลย ฉันก็มาลีอยู่บางทางรถยอกรถไฟ ยอกรถไฟฉันจำได้มันนั้นเป็นตอนนั้นเป็นกวงเมียงหยอกเอียงสักอย่างโอ้ยสู่ชีวิตแห้งเลือดแห้งมีประบาดหลายแห้งเรื่องเราแบบน่ารักหลายก็ดี
สาวสู้ชีวิต
เออ
เออ
หลายเรื่องเล่าหลายบ้านนั้น
หลายอีหลี
ฉันนั่นแต่ว่าฝรั่งดีแต่ฝรั่งมันให้เกียรติดีมันมาเขาบอกยอมแล้ว
ฝรั่งเขาฝรั่งเป็นประเทศที่น่ารักที่สุด
มันไม่เอานะคะ
ฝรั่งน่ารักที่สุด
อืม
ซุ่มเจ๊กซุ่มจีนเนี่ยโอ้กูอยากกองด่างใส่
โอ๊ย
อีหลีหลาย ญี่ปุ่นเนี่ยยังเอิญเกาหลียังไข่
แต่ฝรั่งมันบอกว่าเราเราถ้าไม่แล้วมันก็คือไม่
ฝรั่งกับญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ให้เกียรติมากที่สุด
อืม
แต่ว่าจีนกับเกาหลีนี่ตีกันตลอด
เรื่องเล่าตำนานพี่น้องสมัยตะกี้
อีโชอีซีโอหลาย
ทุกคนมันต้องมีเรื่องเล่า
มีกับว่าได้ดีมากกว่าไหนดอกกับไปทัวร์ไปที่เพื่อนมวน จะทำฉันปุ๊บจะทำปุ๊บแบบว่าชู
เอากันตายเอากันตาย
บ่คุยซ้ำแขน
น้อยๆครับน้อย
ไม่สวยสาอยู่ สวยสาชิวเสียหวา
ไปก่อนนะคะไปซื้อของก่อนนะคะ
รถเข้ามาแล้ว
โอเค พี่น้องค่ะ เรื่องเล่ามือหนาเดี๋ยวมือหนาฉันจะมาเวิร์กตำนานผู้ชายรักคมขืน
ไหน
ทั้งฉัน
เออ
มี เดี๋ยวจะมาเล่ารอบหน้า
เป็นจำนวน